Sportmag100 รามอินทราสวัสดีครับ วันนี้มาดูแม็กแท้นะครับ BMW นะครับ X1 ล้อตัวนี้เดิมๆเนี่ยจะเป็นสี silver นะครับเรียบๆ ผมมา Modify นะครับให้เป็นสีกันเมทัลลิก ตัวสีเนี่ยจะมีเม็ดดำนะครับ แล้วก็สีเงินอยู่ในเนื้อของเขานะครับ แบบนี้กลางคืนเนี่ยล้อมันจะดูมืด เพราะว่าเม็ดสีมีสีดำนะครับ กลางวันถ้าโดนแสงเนี่ยอย่างตอนนี้ถ่ายตอนกลางวัน ก็จะดูสว่างนะครับ สีกันเมทัลลิกเนี่ยจะได้2อารมณ์นะครับ กลางคืนจะดูดุนะครับ กลางวันจะดูหรูนะครับ ล้อตัวนี้เนี่ยสเปค8นิ้วนะครับ18ล้อเป็นเทนเขากวางนะครับ5ก้านนะครับ18นิ้ว กว้าง8 Offset 30 5รู120นะครับ ใส่กับซีรีส์3ก็ได้นะครับ X1 เองก็ได้ ถ้ามีล้อตัวนี้สีเดิมๆนะครับ ไม่ชอบ ก็มา Modify เป็นสีกันเมทัลลิกแบบนี้ได้ครับสวยงามมากครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ